สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ รถ Benz W หนึ่งสองสาม เครื่องดีเซลนะครับ ห้าสูบ สามพัน ซีซี รุ่นนี้สภาพแบบนี้หายากมากนะครับ สวยมากครับ หน้าหลังเดิมๆรถปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ เครื่องเดิมทุกอย่างเดิม ภายในยังสวยนะครับ ภาษี หกห้า ปีหน้า มีซันรูฟนะครับ ดูภายในครับสวยมากครับ เดิมๆผมสีน้ำเงินนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ วิทยุเครื่องเสียงมีนะครับ หลังคามีซันรูฟนะครับ แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องต้องบอกกันตรงๆ แม็กเดิมนะครับ ภายในนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับ สวยงามมากครับ เครื่องดีเซลนะครับ ดูควันออกท่อครับ เครื่องตัวนี้ใช้น้ำมันพืชได้นะครับ สวยมากครับ ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับ แตรดัง แอร์เย็นวิทยุ อ่า ซีดีนะครับ สวยงามครับ น่าเก็บสะสม ใครที่หาอยู่รีบเลยนะครับ เครื่องยนต์สวยครับ สนใจโทรมาได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าห้า หนึ่งหกสี่หก ขอบคุณครับ